สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ วันนี้เราส่งพิเศษปกติแล้วก็ VIP เนาะ ส่งเฉพาะกิจไม่ทันนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน สำหรับพิเศษตัวเด่นก็คือ8กับ1 4กับ7เราจับ8กับ4ให้เด้อ80 81 82 83 84 85 87 40 41 42 45 47 48 815 147 715 แล้วก็842 จับคู่ก็81 18 84 48 87 78 1771 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทำวันหนึ่งออกได้2วันเด้อ ต่อไปปกติตัวเด่น6กับ9 4กับ7 60 61 64 67 69 90 91 92 93 97 693 976 479 791 ก็ได้เด้อ471 ก็ได้ 691 จับคู่ก็67 76 69 96 64 46 49 94 เนาะ ต่อไป VIP ตัวเด่นก็คือ6กับ9 3กับ7 60 61 63 64 67 69 90 91 92 93 97 693 973 791 371 เนาะ จับคู่ก็63 36 69 96 37 73 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ก็จับทั้ง3แนวทางได้เหลือซื้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ